ใส่กันแชร์ใส่กันแชร์
สิบ่ปีไล่
เดี๋ยวไปเจอกันเทิงเวทีแมนแมนครับ
หน้าเวที
วีนฤบดินทร์อยู่ใกล้ให้กำลังใจกันนะครับเอ้า มึงพิมพ์ตอนไหนน้อง
ไหน
นี่
อ๋อแอดมินพี่
อ๋อ ผู้กลัวปานพีหลอกเว้ย ตกลงกูได้เฮ็ดผมกูนี่กูตายนะวันนี้ การตนาลมครับหน้าเวทีให้เต็มนะครับ เราจะ แล้วก็เอาเงินมานำ บ่แม่นมาเที่ยวมาหรอกบ่ถือเงินมาสมจิตทีมักมวน เออถือเงินมาให้ หมอลำน่ะ
มาเลี้ยงลูกน้องซอยบอยศิริชัยนะครับ
แมน คนหนึ่งคนต้องรับผิดชอบหลายชีวิตมันไม่ธรรมดานะครับ
พี่น้องมื้อนี้ย้ายบึงมื้อนี้ย้ายบึงเปลี่ยนโฉมครับ มื้อนี้ย้ายบึงเปลี่ยนโฉม
จัดหากินหัวมันไง
พี่โตครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนจื้อบ่ได้เด้นี่
ฮะ
จื้อบ่ได้เด้แบบนี้
ไว้ยายจืด
อะไร คุณตั้งชื่อให้ผมหน่อย
ไว้ว่าได้ไหน
ชื่อใหม่ชื่อใหม่ขอชื่อใหม่
ชื่อไม่เหรอ
เออยายอะไรยายอะไร
ยายโตอันทัตโต
เอาคุณบอยตั้งให้ผมดีกว่าว่าก็งบ คุณมีฉายาให้ผมไหมเวลาในวงมันจะมียายจื้นยายอะไรนะ
ยายบึง
ยายเวิง
ยายหอย
ยายหอยอันทัต
มันต้องขอเป็นภาษาอีสานแบบยายแบบ
หอยนี่แหละครับ
โอ้
ยาย
ยาย
เอ้ยไอ้มา น้ำชาครับ
น้ำชา
เมืองข้าเจ้ากินโออิชิครับพี่น้อง
โอ้นี่คุณไลฟ์กันแบบ คุณไลฟ์ยังไงให้มันได้ยอดคนดูเยอะขนาดนี้ผมไลฟ์ทีนี่หลักแสนนะคุณไลฟ์งี้นี่ผมแบบ
แสนคนเหรอครับ
แสนคน ที่ไม่ดูอ่ะเป็นแสนคน
เอา
เอาตั้งซื้อ
พี่โตเอามา
ก่อน ตั้งซื้อให้เราก่อน
เออตั้งชื่อให้ไอก่อน
นี่เด้อ
ข้าวมา
คือว่ากินเอาโหลด
พวกแฟน เพลง
เอาลงเอียง
ยาย
อย่าว่าพวกแม่โอ้ย
ท่านอ่ะท่านแฟนเพลงนาฮีนะ
เออท่าน
เฮ้ย
มากันหลายๆ
ให้เอางี้ให้แฟนเพลงตั้งชื่อให้ผมหน่อยสิว่า
อ่ะให้แฟนเพลงตั้งชื่อพี่โตว่าเขาควรชื่ออะไรครับ
เพราะว่าอ่านวงหมอลำสิมียายจืนแม่นบ่
ตั้ง ยายบึงก็มีแล้วยายแหลมยายจื้น
แมนแมนแมนไอสิซื้อยายหยังบัดนี้
ครับ
ซื้อยายหยังครับพี่น้องซอยตั้งซื้อครับ
อยู่กันทราลมครับใครที่อยากมานะครับเฝ้ามาครับผม เฝ้ามาเบิ่งงานว่า หัวหมอลำใจเกินร้อยเล่นโชว์สนุกแค่ไหนแล้วคุณก็รีบจ้าง
สิงโตก็มาว่ะสันเอา
คุณต้องรีบจ้างครับ
พี่โตเป็นคนใส่
ไอ้คนอันบุรีรัมย์พอบุรีรัมย์
โอ้สมพ่อเบา
หมอลำคณะใหญ่
แต่แม่ยโส
โอ้สมพ่อเบาเล่าได้
เว้าเขมรก็ได้ลาวก็ได้ได้เบิด
เอาเบาแนะนำตัวเป็นภาษาทินโดครับเนี่ย
โอ้กราบสวัสดีแมวบองโอนเด้อนี่เจอ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีไม่เอาบองประโอนเนอะ
สู้เคลียเด้อนี่นายเนี่ยนายกองมวยไรนะเด้อ
ไอ้ยะ
กระดอทมทมนี่
<laughs> ที่ยังกระโดดทุ่ม
กระดอทมแบบหัวใจเขามีหัวใจ
สวัสดีแมว
โอ้หัวใจ
ย้ายดำหำไหล
ยายดำทำไหล
ยายดำหำไหลเอาชื่อนี้
มีใครอีกมาตั้งชื่อมายายฮี สันโพดยายสาย
ยายสายน่าสนใจยายดำหำไหล
ยายหา ยายหอย
ยายหอย พากัน โอนเงินมาหลายๆ
เดี๋ยวเจ้าภาพมันเปิดงานก่อนเปิดงานแล้วเขาก็เอาเลย
เอาเลยเจ้าภาพนักเลงผมกับไซมือนี่
เดี๋ยวนะเราจะขึ้นเวทีอีก20 นาที
หมอลำจะไหนวะ
คุณใกล้หรือยัง
เสร็จแล้วผมเสร็จแล้ว
แล้วชุดเนี่ยคุณเช็คชุดคุณน่ะ
ผมไม่มีชุด
ชุดปล่อยไฟไง
ปล่อยไฟอะไรปล่อยไฟก็ต้องมีผมปล่อยไฟพัดรอ
อ๋อปล่อยไฟตอนโต
โอ้ โต
โอ้ยได้เดี๋ยวผมไปเตรียมตัวเป็นยายดำ
แล้วราคา กูต้องถอดเกิบกันนะ
ทำไร
อย่าดำหำไหล
นี่ ยายหลานหมาเด้อหลานเด้อ
ไป กดติดตามไว้พี่บอยปิดเลยเดี๋ยวมันสิเด็ดแอร์
โอเคครับ
น้องวีปิดไลฟ์เดี๋ยวเจอกันหน้าเวที
ขอบคุณครับเดี๋ยวพอกันหน้าเวทีครับผม
เจอกันหน้าเวที ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ